ก็สวัสดีไปยังนะครับผู้ติดตามนะครับทางช่อง Channel YouTube Duballclub นะครับแล้วก็สวัสดีไปยังผู้ติดตามแฟนเพจ Duballclub กันด้วยนะครับสำหรับ part นี้นะครับเราก็จะมาแนะนำฟุตบอลนะครับ5คู่ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันดูนะครับว่าจะมีคู่ไหนนะครับที่น่าเล่นน่าฟังแล้วก็น่าชมกันบ้างนะครับ สำหรับบอลวันนี้นะครับก็จะเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันทั้งหมด5คู่เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลนะครับก็สามารถ add ID Line ที่ @proteam88 นะครับหรือว่าสแกน QR Code ที่ทางเราขึ้นให้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคู่แรกกันเลยนะครับสำหรับคู่แรกก็จะเป็นศึกฟุตบอลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่ยูเวนตุสเจอกับทางด้านเปแอสเชสำหรับคู่นี้นะครับก็จะแข่งขันกันในเวลาตี 3ตรง ส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามอาลีอัน สำหรับคู่นี้นะครับการเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านเปแอสเชนะครับที่สามารถเอาชนะทางด้านยูเวนตุสไปด้วยสกอร์ 2-1 นะครับในเลกแรก ส่วนตารางคะแนนในกลุ่ม H นะครับทางด้านยูเวนตุสนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่มนะครับลงแข่งไปแล้ว 5 เกมนะครับชนะไป 1 เสมอ 0 แพ้ 4 ได้มา 6 เสีย 15 นะครับแต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ 3 แต้ม ส่วนทางด้านเปแอสเชนะครับขึ้นเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับลงแข่งไปแล้ว 5 เกมชนะไป 3 เสมอ 2 แพ้ 0 ได้มา 14 เสีย 6 นะครับแต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ 11 คะแนน ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับทางด้านยูเวนตุสนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 7 ของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 12 ชนะไป 6 เสมอ 4 แพ้ 2 ได้มา 18 เสีย 7 นะครับแต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ 22 แต้ม ส่วนทางด้านเปแอสเชนะครับตอนนี้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของลีกนะครับผมลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 13 นัด ชนะไป 11 เสมอ 2 แพ้ 0 ได้มา 36 เสีย 8 นะครับแต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 35 คะแนน ส่วนผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านยูเวนตุสนะครับก็เพิ่งบุกไปเอาชนะเลสเซ่ไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับแล้วก็ผลงานทั้งนัดที่ผ่านมานะครับก็เป็นการชนะไป 3 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ ส่วนทางด้านเปแอสเชนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทรัวไปด้วยสกอร์ 4-3 แล้วก็ทางด้านเปแอสเชผลงานก่อนลงเล่นหน้านี้นะครับก็ถือว่า4นัดที่ผ่านมานะครับชนะมาได้กันทั้งหมด สำหรับความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านมาซิมิเลโน อัสเลกีก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเลอันโด ปาเรเดสกับอังเคลดิมาเรียมแล้วก็เบรเมนนะครับแล้วก็บ็อกบาและมาเลอาเก้แล้วคนสุดท้ายคือมัตเตียเดซิโยนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงดานิโลนะครับที่ติดทดแบนอยู่1รายส่วนการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-2-2 นะครับโดยจะวางวอชเชียสเตนี่นะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับจะมีฮวนกาลาโดกับเรอันโดโบนุซี่แล้วก็ดานิเอเล่ลูกานีและคนสุดท้ายคืออเล็กซานโดรและตำแหน่งแดนกลางก็จะมีมานูเอลโลคาเตลี่กับอาเดียงราบิโอส่วนในแนวรุกก็จะเป็นเวสตันแมคเคนนี่กับฟิลิปคอสติสส่วน2กองหน้าก็จะเป็นมอยเซ่คลีนกับดูซานวลาโฮวิชลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านทีมเยือนของทางด้านคริสตอฟกาติเย่นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านดานิโลเปเรล่าที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงเนมาร์นะครับที่ติดโทษแบนอีกหนึ่งรายส่วนการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นจานลุจิดอนรูมา และในขณะที่แนวรับจะเป็นนอร์ดีมูคิเอเลกับเชกิโอรามอสแล้วก็มาวินยอสและฮวนเบอร์นาร์ดส่วนแดนกลางก็จะมีการโรชโชเลกับมาโกเวลติแล้วก็วิตินยาส่วนทางด้านลีโอเนสเมสซี่กับคีเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็ปาโบชาราเบียนะครับลงทำหน้าที่เป็น3ประสานด้านหน้าคอยล่าตะข่าย ทางด้านยูเวนตุสนะครับก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทว่ายังต้องลุ้นบอลนะครับยูโรปาลีกส่วนทางด้าน PSG นะครับก็เข้ารอบแล้วนะครับเพียงแค่ลุ้นว่าจะขึ้นเป็นอันดับที่ 1 หรืออันดับที่ 2 แม้ว่าเกมนี้ทางด้านยูเวนตุสนะครับได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านแต่สภาพของทีมทางด้านอัสเลกี้นะครับไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ในขณะที่ทางด้าน PSG นะครับนั้นโอเคลงตัวเลยนะครับแถมตัวหลักนะครับยังคอยหมุนเวียนนะครับกับโปรแกรมที่ผ่านๆมาได้อย่างต่อเนื่องทำให้ทีมนะครับหน้าเดิมสามารถเก็บชัยชนะมาติดต่อกันและเกมนี้นะครับมองว่ามุมเสมอค่อนข้างเยอะเพราะเกมนี้นะครับสำคัญต่อทั้ง2ทีมเชื่อว่าไม่มีใครยอมใครแน่นอนดังนั้นจากเรทราคาที่เปิดมาให้ทางด้าน PSG ต่อที่ครึ่งควบลูก ดูแล้วนะครับแนะนำอยู่ต่อทีมเยือนกันเถอะนะครับชนะแน่นอนสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้าน PSG นะครับต่อครึ่งควบลูก สำหรับเกมนี้นะครับผมฟันธงทางด้าน PSG เยือนชนะแน่นอน2-1 เดี๋ยวเรามาต่อกันคู่ที่ 2 เลยนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่เลอัสมาริกเจอกับทางด้านเชลติกนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืน 45 นาที ส่วนสนามที่จะใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามซานติโกเบนาเบลนะครับ ส่วนการเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับที่นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านเลอัสมาริกนะครับที่สามารถเอาชนะทางด้านเชลติกไปด้วยสกอร์ 3-0 ส่วนตารางคะแนนในกลุ่ม F นะครับทางด้านเลอัสมาริกตอนนี้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับของกลุ่มลงแข่งไปแล้ว 5 เกมนะครับชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ได้มา 10 แล้วก็เสีย 5 นะครับแต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ 10 แต้ม ส่วนทางด้านเชลติกนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 4 ของกลุ่มนะครับลงแข่งไปแล้ว 5 เกมชนะไป 0 เสมอ 2 แพ้ 3 นะครับได้มา 3 เสีย 10 แล้วก็แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 2 แต้ม สำหรับอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับทางด้านเลอัสมาริกนะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในลีกในตอนนี้นะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 12 เกมนะครับชนะไป 10 เสมอ 1 แพ้ 0 นะครับได้มา29 เสีย 10 แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 32 ส่วนทางด้านเชลติกนะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของลีกเหมือนกันนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 12 เกมนะครับชนะไป 1 เสมอ 0 แพ้ 1 นะครับได้มา 42 เสีย 9 แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 33 แต้ม ส่วนผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านเลอัสมาริกนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับทางด้านคิโรนาไปด้วยสกอร์ 1-1 นะครับ แล้วก็นัดที่แล้วที่ก่อนหน้านี้นะครับก็แพ้ทางด้านไลซิกมาด้วยนะครับ ส่วนทางด้านเชลติกนะครับผลงานเกมล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะลิฟวิงสตันไปด้วยสกอร์ 3-0 นะครับแล้วก็ทางด้านเชลติกนะครับบอกเลยว่าทรงบอลมาดีนะครับ5นัดที่ลงเล่นไปนะครับก็ชนะไป4แล้วก็เสมอ1ส่วนความพร้อมของทั้ง 2 ทีมณเวลานี้ก่อนลงเล่นนะครับทางด้านคาร์โลอันเชลติก็ไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือติดทดแบนเข้ามาแต่อย่างใดนะครับส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นติบัวกูตัวนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะมีดานี่กาบัสคานเอแดมิลิเตานะครับแล้วก็ดาวิดอาราบาแล้วก็เฟอรองเมนดี้นะครับส่วนตำแหน่งแดนกลางนะครับก็จะมีลูก้าโมลิสกับเออร์เลเลียงชูอาเมนดี้แล้วก็โทนี่โครปส่วนทางด้านเฟเดริโกบัสเบเดกับคาริมเบนเซม่านะครับแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับลงทำหน้าที่เป็น3ประสานแดนหน้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านทีมเยือนของทางด้านแองเจลอสพอสเตคูกูนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านคลานสตาเฟกกับคัมรัมแม็กเกลเกอร์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยจะวางโจฮาร์ตนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับจะมีโยชิปยูราโนวิชกับคาเมรอนคาร์เตอร์วิกเกอร์แล้วก็โมริสเยนและเครกเทเลอร์ลงทำหน้าที่ส่วนตำแหน่งแดนกลางก็จะเป็นแม็กโอลิลีกับเลโอฮาตาเตะและในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นเลียวอาบาดากับซิสฮักชาบาโนวิชและก็โจต้าและตำแหน่งหน้าเป้าก็จะเป็นยอกอสเกียคูมาดิสลงทำหน้าที่ สำหรับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลอัสมาลิกนะครับที่เกมล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับอาบีเลซิกไปด้วยสกอร์ 3-2 นะครับแม้ว่าจะไม่ส่งผลต่อการเข้ารอบนะครับแต่ถ้าจะการันตีแชมป์กลุ่มนะครับต้องสามารถเก็บ3แต้มในเกมนี้ให้ได้ซึ่งดูคู่แข่งในวันนี้แล้วนะครับก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพราะว่าทางด้านเชลติกนะครับตกรอบเป็นทีมบ๊วยของกลุ่มแน่นอนอยู่แล้วนะครับและถึงแม้นะครับต่อให้ชนะในเกมนี้นะครับก็หมดสิทธิ์ไปเล่นในรายการยูโรปาลีกอยู่ดีสำหรับคู่นี้นะครับการเจอกันนัดแรกนะครับที่บ้านเชลติก็เป็นทางด้านเลอัสมาลิกนะครับที่สามารถบุกไปถล่มถึง 3-0 และวันนี้นะครับกลับมาเล่นในซานเตโกเบลาเบลนะครับสกอร์ก็ไม่น่าจะต่ำกว่าเดิมแน่นอนประกอบกับผลนะครับในยุโรปของทางด้านเชลตินะครับเสียประตูทุกนัดและก็ค่าเฉลี่ยนะครับตกนัดละ2ลูกดังนั้นนะครับจากเรทราคาที่เปิดมานะครับกัดฟันต่อทางด้านเลอัสมาลิกไปดีกว่าสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านเลอัสมาลิกนะครับต่อลูกครึ่งควบ2นะครับสำหรับคู่นี้ผมฟันธงทางด้านเลอัสมาลิกชนะ 3-0 กินนิ่มๆเหมือนเหล็กแรก เราไปต่อกันเรื่อยๆนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอกับทางด้านเซบีย่าสำหรับคู่นี้นะครับก็จะแข่งขันกันในเวลาตี 3ตรง ส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับ สำหรับการเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่สามารถเอาชนะเซบีย่าไปด้วยสกอร์ 4-0 ส่วนตารางคะแนนในกลุ่ม G ณตอนนี้นะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับลงแข่งไปแล้ว 5 เกมชนะไป 3 เสมอ 2 แพ้ 0 นะครับได้มา 11 เสีย 1 แต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ 11 แต้ม ส่วนทางด้านเซบีย่านะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่มนะครับลงแข่งไปแล้ว 5 เกมชนะไป 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ได้มา 5 เสีย 9 นะครับแล้วก็แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 5 แต้ม ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้นะครับก็ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่อันดับที่ 2 ของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 12 เกมชนะไป 9 เสมอ 2 แพ้ 1 ได้มา 37 นะครับแล้วก็เสีย 11 แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 29 ส่วนทางด้านเซบีย่านะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 18 ของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 12 เกม ชนะไป 2 เสมอ 4 แพ้ 6 นะครับได้มา 11 เสีย 19 แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 10 แต้ม แล้วก็ผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เพิ่งบุกไปเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ 1-0 และช่วงการลงเล่นในลีกณเวลานี้นะครับของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็มีผลออกมาหลายแบบเลยนะครับทั้งชนะทั้งเสมอมีครบหมดทุกอย่าง ส่วนทางด้านเซบีย่านะครับก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้กับราโยบาเยกาโน่นะครับไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ และทางด้านเซบีย่านะครับการลงเล่นในลีกก็ไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับเกมมีการแกว่งไปหมด สำหรับความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับในค่ำคืนนี้ทางด้านเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านแคนวินฟิลิปนะครับแล้วก็คลายฮาแวกแล้วก็เออร์ลิงฮารัมนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นสเตฟานออเทกานะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นมานูเอลอาคันจีกับรูเบนดิอาร์ตแล้วก็นาธานอาเก้และเซคิโอโกเมสส่วนกองกลางนะครับก็จะเป็นโครพาเมอร์นะครับกับโรดลี่และเบนาโดชิวานะครับส่วน 3 กองหน้านะครับก็จะเป็นลิยัสมาเลสนะครับกับจูเลียนอาวาเลสและก็ฟิลโฟเดนนะครับลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านทีมเยือนของทางด้านฮอยเก้ชัมปลีนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเฟร์นันโดกับตองกีเนียนชูนะครับแล้วก็เคซุสโคโรนาและยูเชฟเอนเนซิลีที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นยาซีนบูนูลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับก็จะเป็นโยชิปนูลาโนวิชกับเนมันยากูเดล แล้วก็มาเกราและอเล็กเทเลสลงทำหน้าที่ และในขณะที่แดนกลางนะครับก็จะเป็นโคอันจอคานกับอีวานลาคิสติส ส่วนแนวรุกก็จะเป็นซูโซกับอิสโกแล้วก็ปาปูโกเมส ส่วนตำแหน่งหน้าเป้าก็จะเป็นเอลิกลาเมล่าลงทำหน้าที่ สำหรับทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับยังเป็นแชมป์กลุ่มทำให้เกมนี้นะครับพวกเขาไม่จำเป็นต้องเน้นอะไรเป็นพิเศษ ทีมเยือนอย่างเซบีย่านะครับก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่ม แต่ก็ยังได้ลงไปเล่นต่อในลีกยูโรปาลีกนะครับโดยในเกมนี้นะครับทั้งคู่มาเล่นแค่ให้ครบจบเกมตามโปรแกรมเท่านั้น ซึ่งเดิมแล้วนะครับราคาเรทที่เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านต่อลูกครึ่งควบ2นะครับดูแล้วว่าแพงเกินไป คงน่าจะแค่เฉือนๆเอาชนะได้เท่านั้น ดังนั้นนะครับขอแนะนำนะครับคู่นี้อยู่รองปลอดภัยดีกว่าสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต่อลูกครึ่งควบ2สำหรับคู่นี้นะครับฟันธงรองทางด้านเซบีย่านะครับแพ้2-1 เรามาต่อกันคู่ที่ 4 นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่เอซีมิลานเจอกับทางด้านเลสบูซับบวกนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตี 3ตรง ส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามซานซิโร่ ส่วนการเจอกันนัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับก็เป็นการเสมอกันไปที่ 1-1 นะครับ ส่วนตารางคะแนนในกลุ่ม E นะครับทางด้าน AC มิลานตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 2 ของกลุ่มนะครับลงเล่นไปแล้ว 5 นัดนะครับชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นะครับได้มา 8 เสีย 7 แต้มรวมตอนนี้มีอยู่ที่ 7 แต้ม ส่วนทางด้านเรดบูลซับบวกนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่มนะครับแข่งไปแล้ว 5 เกมชนะไป 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับได้มา 5 เสีย 5 แล้วก็แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 6 แต้ม ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้ง 2 ทีมทางด้าน AC มิลานนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 3 ของลีกลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 12 เกมนะครับชนะไป 8 เสมอ 2 แพ้ 2 ได้มา 25 เสีย 13 แต้มรวมตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ 26 แต้ม ส่วนทางด้านเรดบูลซับบวกนะครับขึ้นเป็นจ่าฝูงของทีมในลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 14 เกมนะครับชนะไป 10 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับได้มา 30 เสีย 8 แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 33 ผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้าน AC มิลานก็เพิ่งบุกไปแพ้กับโตริโนไปด้วยสกอร์ 2-1 นะครับ เอาจริงๆนะครับผลงานทาง AC มิลานนะครับดีมาติดต่อกันโดยตลอดนะครับแต่ดันมาสะดุดนัดล่าสุด ส่วนทางด้านเรดบูลซับบวกนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะ PSV ฮัตเบิร์กนะครับไปด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนทางด้านเรดบูลซับบวกนะครับผลงานในช่วงนี้ก็เป๋ไปเป๋มานะครับไม่คงที่แต่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับในเลกแรกก็สามารถยันเสมอทางด้าน AC ได้ สำหรับความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับในค่ำคืนนี้ทางด้านสเตฟานโน ปิโอลีก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านอเล็กซิส เซเลเมเกอร์นะครับกับไมเมยองแล้วก็อเล็กซานโด ฟลอเรนซีแล้วดาวิเด คาราเบียและคนสุดท้ายคือสลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นซิเปียน ทาทารูชานูลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะเป็นปีแอร์ คาลูลูกับซิมงเคียแล้วก็มัสเตโอกาเบียและทีโอ เอนาเดสส่วนแดนกลางก็จะเป็นชันโด โตนาลีกับอิสมาเอล เบนาแซส่วนแนวรุกนะครับก็จะมีอันเตเรวิดกับชานเดเคเตลาเอเล่และลาฟาเอล เลอาส่วนทางด้านโอลิเวียซิลูนะครับลงทำหน้าที่เป็นหน้าเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ส่วนทางด้านทีมเยือนของทางด้านแมทเทียส ไยเลอร์นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านนิโคลัส กาบันโดแล้วก็เฟร์นันโดแล้วก็อูมาโชเล็กและเซคูโออิตาและคนสุดท้ายคืออูมาเดียคิเดที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงมามาดี ดิอัมบูกับซัมซองติชานีและไบรอันโอคอร์ไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้ ส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-1-2 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นฟิลิปโคลนและในขณะที่แนวรับก็จะเป็นอามาเดดิสกับเบนาโดแล้วก็สตาฮินยาพาฟโลวิชและมาซิมิเลียนโวเบอร์และในขณะที่แดนกลางก็จะมีนิโคลัสชัยวันกับลูก้าชูนาดูอัดและมาริชชากัสและในขณะที่แนวรุกก็จะเป็นลูก้าซูซิสส่วนทางด้านยูเลียนอาดามูกับอาโนโอคาฟอร์ลงยืนคู่หน้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย สำหรับเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานนะครับรองจ่าฝูงของกลุ่ม E นะครับเกมนี้ขอแค่เสมอนะครับก็จะเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่มทันที ส่วนทางด้านเรดบูลซับบวกนะครับนัดนี้จำเป็นต้องเอาชนะเท่านั้น แน่นอนว่าทางด้านเจ้าบ้านนะครับเล่นง่ายกว่า แถมยังได้เปรียบแล้วก็เสียงเชียร์ที่ได้เฝ้ารังนะครับขวัญกำลังใจในทีมเต็มเปี่ยมแน่นอน ส่วนทีมเยือนนะครับนอกจากมาตรฐานนะครับที่ยังเป็นรองนะครับแล้วก็ยังออกมาเยือน แล้วก็ผลงานในช่วงหลังก็ค่อนข้างนะครับเป็นรองเยอะ โดยเฉพาะเกมยุโรปนะครับก็เพิ่งแพ้ทางด้านเชลซีคาบ้านมาหมาดๆนะครับดูแล้วนะครับเรทราคาที่เปิดมาพอลุ้นได้นะครับเพราะทางเจ้าบ้านเองนะครับก็คงไม่หวังที่จะเล่นแค่เสมอแน่นอน ดังนั้นนะครับแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อไปได้เลยสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้าน AC มิลานนะครับต่อครึ่งควบลูกสำหรับคู่นี้ผมฟันธงทางด้าน AC มิลานชนะ 3-1 ไม่มีเสมอ แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่5นะครับก็อยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็จะศึกการแข่งขันระหว่างคู่เชลซีเจอกับทางด้านดินาโมซาเคียฟสำหรับคู่นี้นะครับก็จะแข่งขันกันในเวลาตี 3ตรง ส่วนสนามที่จะใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ส่วนการเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านดินาโมซาเคียฟนะครับที่สามารถเอาชนะเชลซีไปด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนตารางคะแนนในกลุ่ม E นะครับทางด้านเชลซีขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับลงแข่งไปแล้ว5นะครับชนะไป3เสมอ1แพ้1ได้มา8เสีย3แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่10แต้มส่วนทางด้านดินาโมซาเคียฟนะครับตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่4นะครับของกลุ่มแล้วก็ลงแข่งไปแล้ว5เกมนะครับชนะไป1เสมอ1แพ้3ได้มา3แล้วก็เสีย9นะครับแต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่4แต้ม ทางด้านอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านเชลซีตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่6ของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่12เกมนะครับชนะไป6แล้วก็เสมอ3แพ้3ได้มา17เสีย15แต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่21แต้ม ส่วนทางด้านดินาโมซาเคียฟนะครับก็ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่14เกมชนะไป11แล้วก็เสมอ2แพ้1ได้มา38นะครับเสีย15แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่35ส่วนผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดทางด้านเชลซีนะครับก็เพิ่งบุกไปแพ้กับไบรตันไปด้วยสกอร์ 4-1 สำหรับทางด้านเชลซีปีนี้นะครับเหมือนว่าจะไม่คำรามสักเท่าไหร่นะในตอนนี้นะครับโดยการแข่งขันที่ผ่านมานะครับก็ยังมีแกว่งไปแกว่งมานะครับผม ส่วนทางด้านดินาโมซาเคียฟนะครับผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านโอซีเยฟไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับส่วนผลงานในลีก2นัดที่ผ่านมานะครับก็แพ้มา2นัดติดนะครับแต่ในรายการยูฟ่านะครับในลีกแรกก็สามารถเอาชนะเชลซีไปได้นะครับ สำหรับความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านเกรแฮมพอตเตอร์นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเวสลีย์โฟฟาน่ากับเอ็นโกโลกองเต้และคาริดูคูลิบารีนะครับและคนสุดท้ายคือลิเจมที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นเอดูอาร์เมนดี้ลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะเป็นเทวอลชาโลบากับเทียโกชิวาและก็มาร์กูกูเรยาส่วนตำแหน่งกองกลางนะครับก็จะเป็นเซซ่าอัสปลิกวยตากับจอร์จินโยแล้วก็ลูเบนลอฟตัสซิสนะครับแล้วก็เบนชิวาส่วนตำแหน่งแนวรุกก็จะเป็นคลายฮาแวกกับเมสันเมาส์และอามันโดโบรยานะครับลงทำหน้าที่เป็นหน้าเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านอันเตชาชิตนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านบอสโกชูตาโร่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียว ส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นโดมินิกลิวาโควิชและในขณะที่แนวรับก็จะเป็นสเตฟานลิสตอฟกี้กับโยชิฟชูตาโร่และดิโนปีลิสและตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นดาริโอสปิคิฟและลูก้าอิวานนูเชกและโยชิปมิชิตและอาริยานอาเดมีและคนสุดท้ายก็คือโรเบิร์ตลูบิชิตลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านยูบูโนแพสโควิดกับมิลัสเออร์ชิปลงทำหน้าที่เป็น2คู่หน้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทางด้านเชลซีนะครับจากที่ตกรอบไปเพราะว่าผลงานในช่วงแรกนะครับไม่ดีสักเท่าไหร่จนตอนนี้นะครับการันตีเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังต้องลุ้นว่าจะเข้ารอบเป็นอันดับที่1หรือ2ส่วนนัดนี้นะครับก็ขอแค่ชนะนะครับก็ขึ้นเป็นที่1แน่นอนวันนี้เจอกับทางด้านดินาโมซาเคียบนะครับทีมที่เคยเปิดบ้านเอาชนะพวกเขามาก่อนด้วยสกอร์ 1-0 เกมนี้ทางด้านเจ้าบ้านนะครับต้องลุ้นการเอาคืนในยุคของทางด้านเกรแฮมพอตเตอร์ที่ทรงบอลนะครับดีขึ้นกว่ายุคของทางด้านโทมัสทูเคิลแต่เกมลีกล่าสุดนะครับก็เพิ่งแพ้กับไบรตันมาแบบยับเยินที่สกอร์ 4-1 ก็อาจจะต้องทำการบ้านกันเยอะกว่าเดิมแต่ทางด้านทีมเยือนนะครับก็เก่งเกมในบ้านมากกว่าแม้ว่ายังมีลุ้นนะครับคว้าตั๋วไปเล่นในบอลถ้วยยูโรปาลีกนะครับแต่ก็ไม่น่าจะสู้ไหวดังนั้นนะครับมั่นใจทางด้านเชลซีนะครับสามารถเก็บชัยชนะแล้วก็คว้าแชมป์ในกลุ่มนี้ได้แน่นอนสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้านเชลซีนะครับต่อลูกครึ่งควบ2สำหรับคู่นี้นะครับฟันธงเชลซีชนะ 2-0 แก้แค้นได้แน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ5คู่ที่มานำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าผมให้คู่ไหนไปบ้างนะครับสำหรับ5คู่นี้คู่ที่1นะครับก็ผมให้อยู่ต่อทางด้าน PSG นะครับชนะ 2-1 และมาคู่ที่2นะครับก็อยู่ต่อทางด้านเลอัสมาริกนะครับชนะ 3-0 และคู่ที่3นะครับผมอยู่รองทางด้านเซบีย่านะครับแพ้ 2-1 และคู่ที่4นะครับก็อยู่ต่อทางด้าน AC มิลานนะครับชนะ 3-1 และมาคู่สุดท้ายคู่ที่5นะครับก็อยู่ต่อทางด้านเชลซีชนะ 2-0 ส่วนใครท่านไหนนะครับที่มีแนวทางความเห็นนะครับที่แตกต่างจากผมออกไปก็สามารถมาแชร์นะครับมาเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยหรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Duballclub ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปนะครับว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงาน Duballclub ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม